เผ็ดแบบเผ็ดมาก
เพราะว่าที่บ้านนี้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนแหละค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอิ่มอุ่นครัวบ้านเฮา วันนี้เรามาทำเมนูผัดสับนก แต่เราไม่ได้ใช้นก ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่าเราใช้อะไรแทนนก
ไปพอละมีไหมใบกะเพรา
นี่ค่ะดูว่าสิ
โอ้โห มีหลากหลาย
ไงเต็มเลย
ไหน เออ แต่ไป
ใช่ ไม่รู้จะเหยียบหรือเปล่า คงไม่
อือนี่เหรอ ใบกะเพรา สีขาวเต็มเลย
ขาว
ที่นี่จะมีแต่กะเพราขาวเนาะ
อืม
พอจ้ะนักขนาดปะ วันนี้เราจะมา เอ่อทำพริกแกงเผ็ดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำสับนก สับนกนี่ แต่เราไม่ได้ใช้นกนะคะ แต่เราจะใช้เป็นหมูสับแทน แล้วก็ใบกะเพราใส่จุกๆเลย เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะตำพริกแกงก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำกันว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ พริกแกงเผ็ดของเราก็จะมีข่า ตะไคร้ พริกแห้ง ผิวมะกรูด กระเทียม แล้วก็จะมีก็กะปิ กะปิอย่างหนึ่งแล้วก็เกลือ มาตำพริกเพิ่มนะคะ เพราะว่าพริกแกงเผ็ด เราจะต้องใส่พริกหลายอย่าง อันนี้พริกสด พริกสดแล้วก็มี ยี่หร่า แล้วก็เม็ดผักชี แล้วก็พริกไทยดำ โขลกให้ละให้ละเอียด อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ <coughs> ค่อยไปผัดแห้งๆ วัตถุดิบของเราก็มีไม่เยอะนะคะ มีหมูสับ แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็ อะไรนะ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแกง แล้วก็พริกที่เราตำนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มเลยนะคะ เราจะไม่เน้นน้ำมันนะคะ เราจะผัดแห้งๆ ใส่ น้อยเดียวพอ น้ำมันนิดหน่อย กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ผัด คราวนี้เราก็ผัดพริกแกงเริ่มจะแห้งๆแล้วนะคะ เราก็เอาหมูลงไปเลยนะคะ เอาหมูลงไปคั่วเลย นี่เราก็จะใส่ไอ้ที่ว่าพริก พริกไทย ยี่หร่าแล้วก็พริกสด พริกไทยดำใส่ลงไป <coughs> ด้วยกันเลย มันก็จะเผ็ดทวีคูณ
เผ็ดแบบเผ็ดมาก
เพราะว่าที่บ้านนี้ลูกชายชอบอาหารรสจัด ถ้าจืดๆนี่มันไม่ มันไม่ มันไม่แซ่บ
ส่วนลูกสาวก็
ลูกสาวยังเด็กอยู่ สิบขวบ สิบเอ็ดขวบจะไปกินอะไร เอาของพวกนี้เขายังไม่กินหรอก ก็จะ ผัดไอ้นี่แล้วนะคะ เราจะผัดให้แห้งเลยน้ำของหมูมันก็จะออกมาละ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องกันเลยนะคะ
มีอะไรบ้างคะคุณแม่
ใส่ผงฟุ้งฟิ้งไปหน่อยนึง เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ฝาเขียวลงไป แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยน้ำตาลสักหน่อยนึงก็พอ เพราะว่ามันต้องเอาหวานไปตัดสักหน่อยนึง ก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ นิดเดียวพอ เดี๋ยวเราก็จะผัดให้มันแห้งเลยนะคะ เราถึงจะใส่ พวกใบมะกรูดซอย ไม่จะชิม พอนะคะ
แล้วก็จะมาให้คุณแม่ชิมกัน
เราก็จะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ใช้ได้แล้วค่ะ เยี่ยม
ว้าว
นี่เราก็จะมาใส่ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้นะคะ เพราะว่า ผัดของเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราใส่เยอะๆเลยนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนแหละค่ะคราวนี้
ร้อน สูตรนิดหน่อยนะคะ
โอ้โห ใบกะเพราก็เยอะเกิน อันนี้ลูกสาวเด็ดใบกะเพราฮะ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวไปดูเถอะ ชายจะบอกว่า โอ้โห นั่นมันขนาดนี้นะ
<laughs> จะมาตักใส่จานกันเลย โอ้ my god โอ้ my god น่ากินมาก แต่ลูกสาวทานไม่ได้ มันเผ็ด
โอ้ย เรามาดูนะคะ ผัดสับนกกัน
โอ้
น่ากินไหมคะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
ไปให้พี่ชายได้ทานกันเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ หากพี่ป้านาอาช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ